สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาคลี่คลายทำความเข้าใจกันก็คือรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันซับซ้อนจังเข้าใจยาก แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสำคัญกับพวกเราทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเพิ่งเริ่มต้นศึกษา หรืออยากจะทบทวนความเข้าใจพื้นฐานกันใหม่
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาแกะดูกันถึงแก่นแท้เลย ว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรกันแน่ มีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมถึงสำคัญนะครับ โดยเราจะอ้างอิงจากเอกสารประกอบการบรรยายของท่านสกิติคุณ ดรบวรศักดิ์อุวโนเป็นหลักเลยครับ ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมแล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือย่อยเรื่องที่ดูเหมือนจะหนักๆเนี่ยให้มันเข้าใจง่ายที่สุดเหมือนมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นคำถามแรกเลยที่หลายคนคงสงสัย รัฐธรรมนูญกับกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราได้ยินบ่อยๆสองคำนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
ดีเลยครับสองคำนี้มีความแตกต่างกันอยู่นะครับคำว่ารัฐธรรมนูญ หรือ constitution เนี่ยส่วนใหญ่มักจะหมายถึงตัวบทกฎหมายหลักที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ที่กำหนดโครงสร้างอำนาจรัฐ ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันต่างๆ แล้วก็ระหว่างรัฐกับประชาชน คือเหมือนเป็นพิมพ์เขียวหลักของประเทศเลย
อ๋อ ตัวเอกสารหลักๆ ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญล่ะคะ
ครับ ส่วนกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือ constitutional law เนี่ยเป็นชื่อของสาขาวิชา หรือขอบเขตความรู้ที่มันกว้างกว่าตัวรัฐธรรมนูญฉบับเดียวนั้นครับ มันรวมไปถึงกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงด้วย อย่างเช่น พวกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
กฎหมายประกอบ เช่น
ก็พวกกฎหมายเลือกตั้ง กฎหมายพรรคการเมืองครับ แล้วก็ยังรวมถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลผูกพัน หรือแม้กระทั่งธรรมเนียมปฏิบัติทางการปกครองที่ยึดถือกันมานานด้วย ดังนั้นเวลาเราพูดถึงการศึกษากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย เรากำลังมองภาพที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเอกสารรัฐธรรมนูญนั่นเองครับผม
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่คือภาพรวมทั้งหมดเลย แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญล่ะคะ นอกจากนักกฎหมายหรือนักการเมือง คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยจำเป็นต้องรู้เรื่องรัฐธรรมนูญด้วยเหรอคะ
จำเป็นและสำคัญมากๆครับ เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นกติกาหลักของประเทศเลย เป็นกฎหมายสูงสุดที่กฎหมายอื่นๆ จะมาขัดหรือแย้งไม่ได้เลยนะครับ แล้วมันก็กระทบชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่เราคิดนะครับ
กระทบยังไงเหรอคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่น สิทธิเสรีภาพต่างๆ ที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การชุมนุม หรือว่าสิทธิในกระบวนการยุติธรรมต่างๆ เนี่ย ล้วนแต่มีรากฐานมาจากรัฐธรรมนูญทั้งนั้นเลยครับ หรือสมมุติว่ามีกฎหมายอะไรออกมา แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่เป็นธรรม หรือมันไปขัดกับหลักการที่รัฐธรรมนูญวางไว้ ประชาชนหรือองค์กรต่างๆ ก็สามารถโต้แย้งหรือว่าเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านพิจารณาได้ การรู้หลักการพื้นฐานตรงนี้ก็เหมือนเรารู้สิทธิและกติกาของบ้านเมืองที่เราอยู่นั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นเกราะคุ้มครองสิทธิของเราแล้วก็เป็นกรอบการทำงานของภาครัฐด้วยนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยเราบ้าง การศึกษากฎหมายรัฐธรรมนูญในบ้านเรานี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ เริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ การศึกษากฎหมายรัฐธรรมนูญในไทยก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจนะครับ คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวิชากฎหมายมหาชน ซึ่งเรียงคู่กับกฎหมายปกครองที่มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง หรือมคกครับ สมัยก่อนนู้นเนติบัณฑิตยสภาเองก็ยังไม่ได้เน้นสอนตัวบทกฎหมายมากนัก ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องมารยาททนายความหรือจริยธรรมวิชาชีพเป็นหลักครับ
อ๋อ คือเน้นจรรยาบรรณก่อน แล้วการเรียนเนื้อหากฎหมายแบบจริงจังๆนี้เริ่มตอนไหนคะ
มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญหลายครั้งครับ อย่างเช่นการย้ายคณะนิติศาสตร์จากจุฬามารวมกับมธรรมศาสตร์ในปี 2476 ซึ่งตอนนั้นมธรรมศาสตร์เป็นมเปิดไม่ต้องสอบเข้า แต่ต่อมาหลังการปฏิวัติ 2490 เนี่ยมธรรมศาสตร์ก็กลายเป็นมปิด ต้องสอบเข้า ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วคนทั่วไปจะเรียนกฎหมายได้ยังไง
อืม
ครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทางเนติบัณฑิตยสภาต้องตั้งสำนักอบรมกฎหมายของตัวเองขึ้นมาครับ
แล้ววิชารัฐธรรมนูญเริ่มเข้ามามีบทบาทจริง ๆ ในหลักสูตรเนติบัณฑิตตอนไหนคะ
จริงๆ ก็มีการสอนมาเรื่อยๆ นะครับ แต่จุดที่ทำให้วิชากฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายปกครองเนี่ยถูกสอนอย่างจริงจังเข้มข้นมากๆ ในหลักสูตรเนติบัณฑิตยสภาเลยก็คือ หลังจากมีรัฐธรรมนูญปี 2540 ครับ แล้วก็มีการจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญกับศาลปกครองขึ้นมา
อ๋อ เพราะมีศาลเฉพาะทางขึ้นมา
ใช่ครับ เพราะมันทำให้เกิดคดีความ แล้วก็การตีความกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับผม
แสดงว่าโครงสร้างทางการเมืองกับสถาบันศาลนี่มีผลโดยตรงต่อการเรียนการสอนเลยนะคะ แล้วถ้าเทียบกับต่างประเทศล่ะคะ หลักสูตรเนติบัณฑิตของไทยเรานี่เน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ของเนติบัณฑิตไทยจะค่อนข้างเน้นหนักไปที่คดีรัฐธรรมนูญครับ คือการนำหลักการไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงในคดีต่างๆ เขาจะแบ่งเนื้อหาเป็น 4 ส่วนหลักๆ นะครับ ก็คือ หลักทั่วไป ความเป็นกฎหมายสูงสุด คดีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด แล้วก็เรื่องสิทธิเสรีภาพครับ
แล้วต่างประเทศล่ะคะ เขาเน้นต่างจากเราไหม
ในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มีประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญยาวนานอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยขอบเขตการศึกษาจะกว้างกว่านั้นมากครับ รัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยอายุ200 กว่าปีแล้ว ไม่เคยถูกฉีกเลย ศาลสูงสุดของเขาก็ใช้รัฐธรรมนูญเป็นฐานในการตีความกฎหมายแทบจะทุกเรื่องเลยครับ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆ ระดับประเทศ ไปจนถึงเรื่องในชีวิตประจำวันเลย
พอจะเห็นภาพความแตกต่างแล้วค่ะ แล้วสำหรับคนทั่วไปหรือว่า น้องๆที่กำลังเรียนกฎหมายที่สนใจอยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติม ควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนหรือไปหาอ่านอะไรดีคะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ เพราะจะทำให้เราเห็นว่าหลักการในตัวบทเนี่ยถูกนำไปปรับใช้ แล้วก็ตีความอย่างไรในสถานการณ์จริง ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญครับ www.constitutionalcourt.or.th มีทั้งฉบับเต็ม แล้วก็ฉบับย่อให้อ่าน แล้วก็แน่นอนว่าต้องอ่านตัวบทรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน คือปี 2560 ควบคู่กันไปด้วยครับ
ค่ะ นอกเหนือคำวินิจฉัยกับตัวรัฐธรรมนูญแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ควรอ่าน
ก็ควรอ่านกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่สำคัญสำคัญครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อให้รายละเอียดในเรื่องที่รัฐธรรมนูญกำหนดกรอบเอาไว้ อาจจะดูเป็นกลุ่มๆก็ได้ครับ เช่น กลุ่มที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสสสว กลุ่มที่เกี่ยวกับพรรคการเมือง การทำงานขององค์กรอิสระอย่างกกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ หรือแม้แต่วิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเอง แล้วก็ปวิอาญาหรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง การเข้าใจกฎหมายเหล่านี้ก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมของระบบการเมืองการปกครองชัดขึ้นไปอีกครับ
โอ้โห ข้อมูลครบถ้วนเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวรัฐธรรมนูญกันบ้างดีกว่าค่ะ มันมีกี่ประเภทหรือเขาแบ่งแบบไหนได้บ้างคะ
ครับ การแบ่งประเภทนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจลักษณะที่แตกต่างกันของรัฐธรรมนูญในแต่ละประเทศได้ดีขึ้นนะครับ มีเกณฑ์หลักๆ ที่ใช้แบ่งกันอยู่สองเกณฑ์ใหญ่ ๆ ครับ
ค่ะ เกณฑ์แรกคืออะไรคะ
เกณฑ์แรกเขาแบ่งตามความหมายอย่างกว้างกับอย่างแคบครับ แบบความหมายอย่างกว้างเนี่ยจะมองที่เนื้อหาเป็นหลักเลย คือไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์รูปแบบไหนก็ตาม อาจจะไม่ใช่เอกสารฉบับเดียวก็ได้ ที่ทำหน้าที่กำหนดสถานะ และความสัมพันธ์ขององค์กรผู้ใช้อำนาจสูงสุด อย่างนิติบัญญัติ บริหารตุลาการ หรือประมุขของรัฐ และความสัมพันธ์กับประชาชน ประเทศที่มักถูกยกตัวอย่างบ่อยๆ ก็คือสหราชอาณาจักร หรืออังกฤษ นิวซีแลนด์ อิสราเอล ที่เขาไม่มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรฉบับเดียว แต่มีกฎหมายหลายฉบับ มีคำพิพากษาหรือธรรมเนียมปฏิบัติหลาย ๆ อย่าง รวมกันทำหน้าที่นี้อยู่
อ๋อ คือดูที่ฟังก์ชันหรือเนื้อหาเป็นหลักไม่สนรูปแบบ
ใช่ครับ ส่วนความหมายอย่างแคบเนี่ยจะเน้นที่รูปแบบครับ คือต้องเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่มีกระบวนการจัดทำแล้วก็แก้ไขที่แตกต่างและยากกว่ากฎหมายธรรมดาทั่วไป แล้วก็ต้องมีสถานะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศด้วย ตัวอย่างก็เช่น รัฐธรรมนูญไทยหรือสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าเราใช้เกณฑ์นี้เนี่ยบางคนก็จะบอกว่าสหราชอาณาจักรไม่มีรัฐธรรมนูญในความหมายแคบแบบนี้ครับ
น่าสนใจจังค่ะ คือดูที่เนื้อหากับดูที่รูปแบบนี่เอง แล้วอีกเกรนหนึ่งล่ะคะ
พวกรัฐธรรมนูญที่แก้ไขยากหรือ rigid constitution เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือพวกที่เป็นลายลักษณ์อักษรในความหมายแคบเมื่อกี้นี้แหละครับ เพราะมันมีกระบวนการแก้ไขพิเศษที่ซับซ้อนกว่ากฎหมายทั่วไป อย่างรัฐธรรมนูญไทยปี 2550 กับ 2560 เนี่ย บางเรื่องถ้าจะแก้ต้องทำประชามติเลย หรือบางประเทศเนี่ยต้องผ่านสภาหลายครั้ง หรือถึงขั้นต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ก่อนถึงจะแก้ได้ก็มี เช่นเบลเยียม เนเธอร์แลนด์
ทำไมต้องทำให้ยากขนาดนั้นคะ
ครับ เหตุผลก็เพราะมองว่านี่คือกติกาหลัก กติกาแม่บทของประเทศ การจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ แล้วก็ควรให้ประชาชนมีส่วนร่วมมาก ๆ ครับ
อืม แล้วแบบแก้ไขง่ายล่ะคะ
ครับ แบบรัฐธรรมนูญที่แก้ไขง่ายหรือ flexible constitution มักจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรฉบับเดียว หรือที่กฎหมายธรรมดาสามารถแก้ไขเนื้อหาที่เป็นรัฐธรรมนูญได้เลย อย่างที่ยกตัวอย่างไปสหราชอาณาจักร นิวซีแลนด์ แต่แนวคิดนี้ก็ไม่ตายตัวเสมอไปนะครับ อย่างกรณีอิสราเอลเนี่ย เดิมกฎหมายพื้นฐานของเขามีสถานะเหมือนกฎหมายทั่วไป แต่ระยะหลังๆศาลก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะยกสถานะกฎหมายพื้นฐานบางฉบับ ให้สูงกว่ากฎหมายธรรมดาแล้วเหมือนกัน
การที่รัฐธรรมนูญจะแก้ไขยากหรือง่ายนี่ แบบไหนมันดีกว่ากันคะ หรือว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมันไม่มีคำตอบตายตัวนะครับว่าแบบไหนดีกว่ากัน แบบที่แก้ไขยากหรือ rigid เนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกมั่นคง เป็นหลักประกันที่เปลี่ยนแปลงไม่ง่าย แต่ข้อเสียก็คืออาจจะปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่มันเร็วมาก
ใช่ค่ะ สังคมเปลี่ยนเร็วมาก
ๆ ครับ ส่วนแบบที่แก้ไขง่ายหรือ flexible เนี่ย ข้อดีก็คือปรับเปลี่ยนได้คล่องตัวกว่า แต่ข้อเสียก็คืออาจจะขาดเสถียรภาพ ถูกแก้ไขตามอำเภอใจทางการเมืองได้ง่ายกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับบริบททางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทางการเมืองของแต่ละประเทศด้วยครับผม
เข้าใจเลยค่ะว่ามันมีข้อดีข้อเสียทั้งสองแบบ ไม่มีอะไรดีที่สุดจริง ๆ ทีนี้ถ้าพูดถึงต้นแบบรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรที่สำคัญของโลกเลย ก็คงหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ พอจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
ได้เลยครับ รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรถือเป็นนวัตกรรมที่สำคัญมาก แล้วสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทสำคัญจริง ๆ ครับ คือหลังจากที่ 13 อาณานิคมของอังกฤษในอเมริกาประกาศอิสรภาพในปี 1776 เนี่ย ตอนแรกแต่ละรัฐก็มีรัฐธรรมนูญของตัวเองไป แต่ยังไม่มีรัฐบาลกลางที่เข้มแข็งเท่าไหร่ มีแค่สิ่งที่เรียกว่ากฎบัตรแห่งสมาพันธ์ หรือ Articles of Confederation ซึ่งมันเป็นเหมือนข้อตกลงหลวมๆที่ให้อำนาจรัฐบาลกลางน้อยมาก จนเกิดปัญหาในการบริหารประเทศเยอะแยะไปหมดครับ
แล้วปัญหานั้นมันนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของเขาได้อย่างไรคะ
ละจนนำไปสู่การประชุมใหญ่ที่เมืองฟิลาเดลเฟียในปี 1787 ซึ่งตอนแรกกะจะไปแค่แก้ไขกฎบัตร แต่ไปไปมาๆก็กลายเป็นการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาแทนเลยครับ ใช้เวลาประมาณ 4 เดือน ร่างโดยบุคคลสำคัญหลายท่าน โดยเฉพาะเจมส์แมดิสัน ซึ่งต่อมาก็ได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งรัฐธรรมนูญสหรัฐเลยทีเดียว
แต่กระบวนการหลังจากร่างเสร็จก็ไม่ง่ายใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการถกเถียงกันเยอะมาก
ใช่เลยครับ พอร่างเสร็จก็ต้องส่งร่างกลับไปให้แต่ละมลรัฐให้สัตยาบัน หรือก็คือรับรองนะครับ โดยต้องการเสียงอย่างน้อย 9 จาก 13 รัฐ ตอนนั้นก็เกิดการแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนเลย คือฝ่ายสนับสนุนหรือ Federalist ที่ต้องการรัฐบาลกลางที่เข้มแข็ง นำโดยแฮมิลตัน เมดิสัน เจ กลุ่มนี้เขาถึงกับเขียนบทความชุด The Federalist Papers ออกมาเพื่อชี้แจงเหตุผล โน้มน้าวให้คนยอมรับ
แล้วอีกฝ่ายล่ะคะ
อีกฝ่ายคือฝ่ายคัดค้านหรือ Anti-Federalist ครับ กลุ่มนี้เขากลัวว่ารัฐบาลกลางจะมีอำนาจมากเกินไป แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ เขากังวลว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยไม่ได้บัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเอาไว้อย่างชัดเจนเพียงพอ
อ๋อ ประเด็นเรื่องสิทธิเสรีภาพนี่เอง แล้วข้อกังวลนี้ถูกแก้ไขยังไงคะ
นี่เป็นจุดสำคัญเลยครับ เพื่อลดแรงต้านแล้วก็ให้การรับรองรัฐธรรมนูญมันผ่านไปได้นะครับ ฝ่ายสนับสนุนเขาก็เลยให้สัญญาว่า โอเค ถ้ารัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ย จะมีการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อรับรองสิทธิเสรีภาพต่างๆ ให้ ซึ่งเขาก็ทำตามสัญญาจริง ๆ นะครับ กลายเป็นบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม 10 ฉบับแรก ที่เรารู้จักกันในชื่อ Bill of Rights หรือบัญญัติว่าด้วยสิทธินั่นเองครับ
Bill of Rights นี่เองที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับ ซึ่งรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานสำคัญสำคัญไว้เยอะเลย เช่น เสรีภาพในการพูด การนับถือศาสนา สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมเป็นต้นครับ
การมี Bill of Rights นี่ส่งผลในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะว่ามันสำคัญยังไง
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับการคุ้มครองสิทธิในรัฐธรรมนูญทั่วโลกเลย ตัวอย่างคดีที่ดังมาก ๆ แล้วก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยก็คือ คดีมีแรนดา v. Arizona ปี 1966 ครับ
คดีมิแรนดาที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ นี่เกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ครับ คดีนี้ศาลฎีกาสหรัฐเขาตีความบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 ซึ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมนะครับ แล้วก็วางหลักการที่เรียกว่า Miranda Rights หรือสิทธิมิรันดาขึ้นมา คือตำรวจเนี่ยจะต้องแจ้งสิทธิบางประการให้ผู้ต้องหาทราบก่อนทำการสอบสวนขณะที่ถูกควบคุมตัว
สิทธิอะไรบ้างคะ
ก็คือสิทธิที่จะนิ่งไม่ให้การ สิทธิที่จะรู้ว่าคำให้การอาจใช้เป็นหลักฐานได้ สิทธิที่จะปรึกษาและมีทนายความอยู่ด้วยระหว่างสอบสวน แล้วก็สิทธิที่จะได้รับการแต่งตั้งทนายความให้ถ้าไม่มีเงินจ้างเอง หลักการนี้เกิดจากคดีที่นายมิแรนดาเขาสารภาพไปโดยที่ไม่รู้สิทธิเหล่านี้คำตัดสินนี้เปลี่ยนวิธีปฏิบัติของตำรวจในการจับกุมและสอบสวนไปทั่วโลกเลยนะครับ
โอ้โห เรื่องเดียวเปลี่ยนแนวปฏิบัติไปทั่วโลกได้เลยนะคะ สุดยอดมากเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่าการตีความรัฐธรรมนูญนี่มันส่งผลกระทบจริง ๆ จัง ๆ ได้ขนาดนี้ ทีนี้กลับมาดูภาพรวมของรัฐธรรมนูญอีกครั้งนะคะ มันมีลักษณะเด่นๆ อะไรอีกบ้างคะ ที่ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของมันมากขึ้น
ครับ มีอีกหลายประการที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ย รัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน อันนี้อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ถ้าเราเทียบกับกฎหมายอย่างกฎหมายแพ่ง ที่มีรากฐานมาจากกฎหมายโรมันเป็นพันๆปี หรือกฎหมายอาญาที่มีมานานแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรแบบสมัยใหม่จริง ๆ มันอายุแค่ประมาณ200 กว่าปีเท่านั้นเอง เริ่มจากสหรัฐปี 1887 ดังนั้นมันจึงยังถือว่าเป็นกฎหมายที่ยังเด็กอยู่ครับ แล้วก็ยังมีการพัฒนาเนื้อหาสาระไปได้เรื่อยๆ
พัฒนาการที่ว่านี้เป็นยังไงคะ เนื้อหามันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเหรอคะ
ใช่เลยครับ เนื้อหาในรัฐธรรมนูญมีการพัฒนาเป็นชั้นๆ เหมือนเราต่อเติมบ้านตามความจำเป็นของยุคสมัยนะครับ ยุคแรก ๆ เลย อย่างรัฐธรรมนูญสหรัฐตอนต้นเนี่ย จะเน้นเรื่องโครงสร้างอำนาจรัฐเป็นหลักเลย การแบ่งแยกอำนาจ คานอำนาจ ใครทำอะไรได้บ้าง ยุคต่อมาก็เริ่มเห็นความสำคัญของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างชัดเจนมากขึ้น ก็เลยมีการเพิ่มส่วนนี้เข้าไป อย่าง Bill of Rights ที่ว่าไป พอมายุคที่ 3 ก็ขยายไปสู่การกำหนดแนวนโยบายแห่งรัฐ หรือ State Policy Directives คือบอกทิศทางว่ารัฐควรจะทำอะไรเพื่อพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง อย่างรัฐธรรมนูญไอร์แลนด์ อินเดีย มีเรื่องพวกนี้ชัดเจน ของไทยเราก็เริ่มมีแนวคิดนี้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2492 แล้วก็มีอยู่ในฉบับปัจจุบันด้วยครับ อยู่ในหมวด 5 ส่วนยุคปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นครับ บรรจุเรื่องสำคัญอื่น ๆ ที่สังคมให้ความสำคัญเข้าไปด้วย เช่น การปกครองท้องถิ่นของไทยก็อยู่ในหมวด 14 หรือประเด็นร่วมสมัยอย่างเรื่องสิ่งแวดล้อม ที่เริ่มมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหลายประเทศแล้วครับ
โอเคค่ะ การที่รัฐธรรมนูญยังเด็ก แล้วก็ปรับตัวได้นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วลักษณะเด่นอื่นๆล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
อีกประการที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยก็คือ รัฐธรรมนูญสัมพันธ์กับการเมืองอย่างลึกซึ้งครับ เพราะมันคือกติกาหลักที่กำหนดโครงสร้างอำนาจหน้าที่ขององค์กรการเมืองโดยตรงเลย ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภา แล้วก็ฝ่ายบริหารคือรัฐบาล ดังนั้นการตีความรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งเนี่ยจึงมักจะมีผลกระทบสูงมาก อย่างที่เราเห็นในประเทศไทยหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ ที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ เช่น การสิ้นสุดสถานะของนายกรัฐมนตรีบางท่านเป็นต้น
พอการตีความมันมีผลกระทบสูงขนาดนี้ มันก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะว่าอำนาจในการตีความเนี่ยมันจะไปกระจุกอยู่ที่องค์กรเดียวหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นอีกประเด็นที่สำคัญเลยครับ คือรัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยควรจะต้องมีการกระจายอำนาจในการตีความ ไม่ใช่รวมศูนย์ไว้ที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเพียงแห่งเดียว อย่างระบบของไทยเราเองเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีอำนาจผูกขาดการตีความทุกเรื่องนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเฉพาะตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เท่านั้น คดีทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญโดยตรง ก็ยังเป็นอำนาจของศาลยุติธรรมตามปกติอยู่ครับ ตามมาตรา 194
อ๋อ หมายถึงไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญดูหมดทุกเรื่อง มีตัวอย่างการกระจายอำนาจตีความที่ชัดๆ ในระบบไทยไหมคะ
มีครับ มีตัวอย่างที่ชัดเจนเลย เช่นการวินิจฉัยว่า ร่างพระราชบัญญัติ หรือพรบฉบับไหน เป็นร่างพรบเกี่ยวด้วยการเงินหรือไม่ ตามมาตรา 134 ซึ่งอันนี้มันมีผลต่อกระบวนการพิจารณาในสภานะครับ เรื่องนี้กฎหมายไม่ได้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับ แต่ให้เป็นอำนาจของที่ประชุมร่วมกันของประธานสภาผู้แทนราษฎร กับประธานคณะกรรมาธิการสามัญทุกคณะของสภา เป็นผู้วินิจฉัยเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า รัฐธรรมนูญเองก็ออกแบบกลไกการตีความ ให้กระจายไปตามส่วนต่างๆ ไม่ได้รวมศูนย์ไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการออกแบบเพื่อถ่วงดุลอำนาจกันนั่นเอง ทีนี้มีอีกคำหนึ่งที่มักจะมาคู่กันเสมอเลย คือคำว่า รัฐธรรมนูญนิยม หรือ constitutionalism คำนี้หมายความว่าอย่างไรคะ
ครับ รัฐธรรมนูญนิยมเนี่ยไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญนะครับ แต่เป็นแนวคิดหรือกระแสความคิดที่เชื่อมั่นในการใช้รัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดระเบียบ แล้วก็แก้ไขปัญหาทางการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจและสังคม มันเหมือนเป็นปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังการสร้างและการใช้รัฐธรรมนูญนั่นเองครับ ท่านดรบวรศักดิ์ท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนเป็นแม่น้ำสายใหญ่เลยครับ ที่มีกระแสความคิดย่อยๆ หลายสายไหลรวมกันอยู่
อืม แล้วกระแสความคิดย่อยๆ ในแม่น้ำสายนี้มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ ก็มีหลายกระแสที่พัฒนามาตามยุคสมัยนะครับ หลักๆที่ท่านกล่าวถึงก็เช่น กระแสแรกเลยที่เป็นแบบคลาสสิกก็คือ เน้นใช้รัฐธรรมนูญเพื่อจำกัดอำนาจผู้ปกครอง แล้วก็คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จากการใช้อำนาจตามอำเภอใจของผู้ปกครอง พอมากระแสที่ 2 ก็จะเน้นใช้รัฐธรรมนูญเพื่อสร้างความเป็นธรรมทางสังคมมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ การเอารัดเอาเปรียบระหว่างนายทุนกับกรรมกร ก็เลยเริ่มมีการกำหนดเรื่องรัฐสวัสดิการ การคุ้มครองแรงงาน เด็ก สตรี หรือผู้ด้อยโอกาสเข้าไปในรัฐธรรมนูญ กระแสที่ 3 ก็มีครับ เน้นใช้รัฐธรรมนูญเพื่อสร้างเสถียรภาพให้รัฐบาล อันนี้เกิดจากปัญหาในบางประเทศที่รัฐบาลล้มบ่อยในระบบรัฐสภา ก็เลยออกแบบกลไกในรัฐธรรมนูญให้รัฐบาลทำงานได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น แล้วก็กระแสที่ 4 ในปัจจุบัน ก็คือใช้รัฐธรรมนูญบรรจุวาระสำคัญใหม่ๆของประเทศหรือของโลกเข้าไป เช่นเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น อย่างที่เห็นในรัฐธรรมนูญยุคหลังๆ ครับ
โหฟังดูแล้วรัฐธรรมนูญนิยมก็เป็นแนวคิดที่ปรับเปลี่ยนไปตามปัญหาและความท้าทายของแต่ละยุคสมัยเหมือนกันนะคะ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องรัฐธรรมนูญกันตั้งแต่ความหมาย ความสำคัญ ประวัติศาสตร์ในไทยเรา การแบ่งประเภท ลักษณะสำคัญ ตัวอย่างจากต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงแนวคิดเบื้องหลังอย่างรัฐธรรมนูญนิยม ถือว่าได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะวันนี้
ใช่ครับ ก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะช่วยให้หลาย ๆ ท่านเห็นภาพนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเป็นแค่เอกสารทางกฎหมายที่ซับซ้อนอ่านยาก แต่อันที่จริงแล้วมันเป็นกติกาพื้นฐานที่มีชีวิตชีวา มันกำหนดกรอบความสัมพันธ์ในสังคมของเรา แล้วก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การทำความเข้าใจหลักการเบื้องต้นก็เลยเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับในฐานะพลเมืองของประเทศนี้
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องคิดกันต่อได้ด้วยนะคะว่า ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทั้งสังคม เศรษฐกิจ การเมือง หรือแม้แต่เทคโนโลยี รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกติกาหลักเนี่ยจะปรับตัวแล้วก็ยังคงทำหน้าที่เป็นหลักยึดให้กับสังคม สร้างสมดุลระหว่างการใช้อำนาจรัฐกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปได้อย่างไร การตีความและการบังคับใช้ในอนาคต จะเป็นไปในทิศทางไหน อันนี้คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามแล้วก็ขบคิดกันต่อไปนะคะ
ครับ เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่ชวนคิดอย่างยิ่งเลยครับสำหรับวันนี้ภาพรวมความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่เรานำมาฝากก็น่าจะพอเห็นภาพกันประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ